คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกันกับเกม Ginie's 3 Wishes นะครับ อยู่กันกับ G2GO แล้ววันนี้ก็มีทุนมาที่ 5,000 บาทนะครับเพื่อนๆ อ่ะโอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ รับชมคลิปเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเยอะๆด้วยนะครับ อ่ะมาครับ เราก็ bet ไปที่ 50 นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆเลย อ่ะได้ถ้วยมา 100 บาทนะครับ แล้วก็ว่าวอยู่นะครับ อ่ะ scatter 2ตัวมาว่ายังไง อ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปัดโถอ่ะนี่ครับ ดอกนี้ครับ 464 บาทนะคะเพื่อนๆ ขึ้นมาเต็มแถวแบบนี้ก็ได้เงินสิครับ แล้วก็ตัว Q ครับ 12 บาท อ่ะโอเคเพื่อนๆ เราก็ปั่นกันต่อดูถ้ามันจะว่าวนะ ตัว K ครับ 40 บาทนะครับ ดอกนี้แล้วก็ขอปรับ bet ลงเหลือที่ 25 บาทนะคะเพื่อนๆ อ่ะดูซิ bet น้อยแล้วมันจะได้เงินเท่าไหร่ โอ้ยไม่น่าได้หรอ50เหมือนเดิมแล้วกัน โอ้ยตาย สับสนในสับสนนะคะเพื่อนๆ scatter มา 2 ตัวก็มาแค่นั้นแหละแม่ อ่ะตัว A 32 บาท แล้วก็ว่าวยังคงว่าว scatter 2ตัวมาเหมือนเดิม 50 บาท เออวะถ้าจะว่าวจริง อ่ะเลข 9 ครับ ได้มาอีก 8 บาทนะครับ แล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆ ได้ถ้วยมา 2 ถ้วยนะครับ 48 บาท อ่ะโอเค งั้นเราก็มาแวะพูดกันถึงเว็บ G2GO กันสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นเว็บที่ฝากถอนระบบอัตโนมัตินะครับ รวดเร็วมาก ให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะ หรือแล้วเขาก็มีทางเลือกให้ฝากผ่าน True Money Wallet ก็ได้ด้วยนะครับ ก็คือมันสะดวกรวดเร็วมากๆ แล้วเขาก็ยังมีลิงก์รับทรัพย์ด้วยนะครับ ที่เราจะสามารถหารายได้จากช่องทางออนไลน์นะ เพียงแค่คัดลอกลิงก์ส่งต่อให้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักนะครับ แล้วถ้าเขาเข้ามาเล่นเนี่ย เราก็จะได้ 1% จากส่วนที่เขาเข้ามาเล่นเลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนของคุณเนี่ยจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสียนะ ก็คือว่ามันคุ้มมากๆเลยนะครับ ก็หารายได้ในช่วงนี้นะเพื่อนๆ หรือว่าใครจะชอบเป็นการหารายได้จากการเล่นเกมนะ ก็สามารถ add ไลน์เข้าไปลองเล่นกันได้ที่ @g2go นะคะเพื่อนๆ เขาก็มีเกมให้เลือกเล่นมากกว่า 1,000 เกมเลยนะครับ แล้วก็ระบบ HD เลยนะครับ ก็ภาพสวยสมจริงน่าเล่นมากๆเลย แถมโบนัสเนี่ยแตกง่ายแล้วก็ได้เงินจริงด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ @g2goal นะครับ อ่ะงั้นเราก็มาต่อกันกับเกมจินนี่ต่อเลยนะเพื่อนๆ ตัวเคได้มา 200 ครับ แล้วก็ตามมาอีก 40 บาทนะครับ โอ้โห นี่ครับ 570 ครับ Y นะ ไป ปั่นต่อ คืออะไรอ่ะ เกลือแบบนี้คือว่าวันนี้เราจะเสียเหรอ นี่ขาดทุนอยู่ 2,500 นะคะเพื่อนๆ เราจะต้องได้กำไร อ่ะ ตัว J มาอีก 75 บาท โอ้โห ดอกนี้ 1,200 สุดยอด เออ มันได้ 1,125 แม่งตกใจไปหน่อยนะเพื่อนๆ ตัว J 75 บาท โอ้โห เรียงเป็นตับแบบนี้โอ้ยเงินรางวัล super mega ครับ 6,500 บาท เย็ดเค โอ้โห ตาเดียวเกิด เกิดเลยนะเพื่อนๆ คือจากที่เสียอยู่นี่ก็มีกำไรมา 4,000 เลยนะครับ คือแบบนั่งกอดเข่าอะนะเพื่อนๆ แม่งยังบั่นทอนแบบยังพูดอยู่เลยว่าวันนี้เราจะเสียแล้ว พอเจอดอกนี้เข้าไปโอ้โห ได้ทุนคืนแถมเรามีกำไรเลยนะคะเพื่อนๆ อ่ะโอเคครับ วันนี้ก็คงพอกันแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ